แทรกนะครับ มาแล้วนะครับรูป นะครับตัวอักษร สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับทำตัวอักษรนะครับ ตัวเลขก็ได้ตัวหนังสือก็ได้นะครับ ให้เป็นเขาเรียกว่า มีลวดลายนะครับลวดลายเนาะลวดลายต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะทำตัวหนังสือนะครับ แบบนี้นะครับ ไปที่เมนู แทรกนะครับ แทรกเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ อักษรศิลป์นะครับ อักษรศิลป์ แล้วให้ไปหา ลักษณะของตัวอักษรนะครับที่เราจะทำนะครับ เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกไปนะครับแล้วก็ใส่ข้อความที่เราจะต้องการนะครับนำ สร้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูนะครับ ครูนะครับ แล้วก็ เลือกตัวอักษรนะครับ อ่าจากนั้นแล้วนะครับก็เพิ่ม ขนาดให้ใหญ่ๆสักหน่อยนะครับสามร้อยเนาะ อ่าทีนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเอา รูปเนาะมาใส่เป็นตัวอักษรตรงนี้นะครับ ให้ไปคลิก ที่ ตรงนี้คลุมดำก็ได้แบบนี้คลุมดำก็ได้นะครับ จากนั้นไปที่รูปแบบนะรูปแบบนะครับ รูปแบบเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่เติมเออสี เติมข้อความนะครับ จากนั้นนะครับไปที่คำว่ารูปภาพนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องโหลดรูปภาพไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเอาจากเครื่องผมนี่รูปลายตรงนี้นะครับ ผมก็กด แทรกนะครับ มาแล้วนะครับ รูป นะครับตัวอักษรเราอาจจะใส่ เงากรอบสักหน่อยเนาะกรอบตัวอักษรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะคลุมดำนะครับ จากนั้นไปที่รูปแบบนะครับ แล้วก็เส้นกรอบ ข้อความนะครับเอาเป็นสีดำก็แล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ความหนาสักหน่อยนะครับ ความหนา โอเค ชัดเจนขึ้นมาละเห็นไหมครับอ่าได้เรียบร้อยแล้ว อืมถ้าเราจะเอาคำต่อไปนะครับคำต่อไป คำต่อไปนะครับ เราก็แค่ เอ่อ copy นะครับ copy นะคัดลอกนะครับ และเอามาวางตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนคำนะครับ เอาจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ หนึ่งเอ้ยหนึ่งนะครับ สอง สาม นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับเห็นไหมครับ ถ้าจะเปลี่ยน รูปภาพรูปลายเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ รูปภาพนะครับ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพ จากนั้นนะครับให้ไปที่จาก ไฟล์นะครับ เราไปหารูปที่เรา โหลดมาไว้นะครับ ยกตัวอย่างตรงไหนเอ่ย นี่แล้วกันเนาะสมมุตินะครับ นี่ ก็มาแล้วนะครับ รูปภาพนะครับ ฝากนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับของ powerpoint ตัวนี้นะครับในการออกแบบรูปภาพ เมื่อออกแบบตัวอักษรที่มี รูปภาพนะครับเนาะเป็นตัวอักษรนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ